เอาทำพื้น เนี่ยตัวตัวเสานะเสร็จแล้ว ทำโครงสร้างของหลังคานะที่จะมุงหญ้าเนี่ย เสร็จแล้วส่วนหนึ่งก็เป็นหญ้าอย่างเงี้ยนะ ประกอบกันอย่างเงี้ยก็มา เพราะฉะนั้นเมื่อได้นามรูปเข้ามาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยตรงนามรูปเนี่ยเป็นเป็นภพที่ขันธ์ห้าบริบูรณ์สมบูรณ์ นะ ตรงนี้พร้อมใช้งานแล้ว เมื่อไรมีวิถีทวารออกเมื่อไรเนี่ยมีวิถีทวารเมื่อไรเนี่ย มันก็จะเกิดการทำงานของมันตัวจิตเนี่ย นะเหมือนปลูกมะม่วงแล้วมันตั้งต้นได้ปุ๊บมันก็จะให้ผลงานขึ้นมาเป็นผลมะม่วงออกมาเพื่อให้เราได้กินได้อยู่ได้ใช้ได้ไปขาย เหมือนกันแบบนี้จิตก็จะทำงานอย่างนี้เมื่อจิตวิญญาณก็ทำให้เกิดนามรูป เสร็จแล้วนามรูปก็ทำงานต่อนามรูปก็คือเนี่ยเหมือนยกตัวอย่างก็ต้องไม้ไผ่นี้ก็ประกอบกันเข้ามา นามรูปก็เป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะเนี่ยคือการประกอบมาแล้วเป็นบ้านบ้านทั้งหลังเนี่ย เนี่ยจะทำงานแบบนี้นะเพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะวันนี้ พ่อแสดงเรื่องวิญญาณทำให้เกิดนามรูปเอาแค่นี้เอาจุดนี้ ถ้ายาวไปเดี๋ยวมันจะงง มันทำให้เกิดอย่างนี้ นะ ตัวกรรมเมื่อกี้บอกแล้วว่าจิตทำให้เกิดสิบห้ารูปสิบห้ารูปก็มีอะไรบ้าง มีดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชาเนี่ยเป็นอวินิเอ่อเป็น อวินิโคตรูปนะเป็นรูปที่มันเป็นแพ็กเกจมามันจะแยกกันไม่ได้เป็นแปดรูปอย่างเงี้ยนะมีดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชา ดินน้ำไฟลมเนี่ยเป็นมหาภูตรูป แล้วก็สีกลิ่นรสโอชาอีกสี่รูปเนี่ยเป็นรูปอาศัยเป็นอุปทายรูปซึ่งมาประกอบกันเป็นแพ็คนี้ขึ้นมา เรียกอวินิโคตรูปนะเนี่ยไต่มาแล้วแปด เสร็จแล้วก็ได้วิการรูปอีกสามนะ คือรูปที่มันเคลื่อนไหวได้เนี่ยเกิดจากธาตุ นะไฟเกิดจากธาตุน้ำเกิดธาตุลม ได้อีกสามรูปนี้ ก็คือแล้ว มุทุ ละหูตารูปเนี่ยเกิดจากธาตุไฟเบาตัวนี้แล้วก็มุทุตารูปเกิดจากธาตุน้ำแล้วก็กัมมยตา รูปเกิดจากธาตุลมเนี่ยทำให้เราเคลื่อนไหวใช้ชีวิตใช้ร่างกายเราได้เนี่ย มันต้องมีการรูปรูปที่มันผิดปกติ ปกติรูปมันจะอยู่เฉยๆนิ่งๆแต่มันเคลื่อนไหวไม่ได้ตัวรูปเนี่ยเพราะมันไม่มีชีวิต แต่ในรูปนี้มันมันเกิดจากจิตมันเลยมีชีวิตมันเลยเคลื่อนไหวได้ที่เราจะใช้ร่างกายเราเนี่ยไปทำการทำงานทำอะไรสำเร็จประโยชน์ออกมาเนี่ย นะเรียกว่าวิการรูปอีกสามสามกับห้าเป็นอะไรสามห้าสิบเอ็ด นะแล้วก็มีวิญญาณรูปอีกสอง มีวจีวิญญาณรูปเนี่ยอย่างเสียงเสียงพ่อที่แสดงไปเนี่ยวจีวิญญาณรูปเกิดมาจากจิต จิตเป็นคนสร้างออกมานะจากฌานมรรค นะแล้วก็กายวิญญาณรูปเนี่ยกายเป็นภาษากายที่เคลื่อนไหวทำนู่นทำนี่หยิบจับ นะทำกวักมือยักคิ้วหลิ่วตาตาส้มตาหวานอะไรก็ว่าไปเนี่ยเกิดมาจากจิต